แมทพระเยซูว่าออกนุ่มลายกระเติดโพดลายกระไห่ รอไก่หมอหลวงหนึ่งไก่ละอางกำท่อไก่ไม่ถามหนึ่ง ปุยเทยวงถ้าจอทามถ้าเปลี่ยนอามอกเนี่ยนอที่ปุยยุม ก็รอไก่ปีอเมเลียกผีที่ปุยกัวเป้ที่ปุยเอียงออกออกเลียกเลียกลาเอียกลาเชียกทางสะเงทางเศร้า เซิกสมโหอาเฮ็ดเตะเฮ็ดโก้ที่หนึ่ง มาแม่ปุยแต่ยวงลาดหนึ่งเคยเมื่อตึงบุกตะโซลาลวยจวงเติกสู่แต่เรียงล้วนผีเนาะ กระทาตีจำลามอลักโยพระเยซูอะต่อให้มุไม่จวงพระเยซู พระเยซูอายังให้หลังออกเป้ผีขี้ถอย มาผีได้อายังให้ละพระเยซู ก็มามามากวนอเมตะปูสางพระจัวลวงล้วนเอากดเอียบมามันตะเอา กระทาพระเยซูว่าไม่อามาพระเป็น เอามาอากองเหาะเหิงล้วนปีกายตกนายเอา สายท่อไก่ไหลมกลาเปื่อน ผีได้อายังให้ละพระเยซู ปอก็มาอุจครามิมากอ่ะปุจันดัวเฮสังเงียปอเรียกตัวเลยแต่เปียนายังไง พระเยซูอายังให้หลังเปียนก็ถ้าผีถ้าออกมาโมถ้าเรียกหนึ่งเลยเถอะ เลยถ้าต่อต่อราวหนึ่งลางอ่ะเติมตัวลาวอ่ะงับลาวอ่ะยุ่มตังเอิก มาแม่ปีเลี้ยงเลยถ้าโยปีกืดไม่เลยเต็นให้ต้อยดองละจวนเลยแต่แม่ปุยตัวยวงแม่แม่จวนเลยแต่แม่ปุยตัวยวงถ้าต่อออกเนียนปีกืดแม่เลยแต่ปีกืดแม่ปีแม่เรียกพีเท่าหนึ่ง ก็ถ้าแม่โยปีแม่เรียกพีแต่เงาแม่พระเยซูเด้อยาคูอาเป้เทไม้เอิกมาสติปัญญาไม้ มาแม่ปุยตัวยวงอะลัด ทำเท่าอายังให้พระเยซู ก็มาออกเขียวเป้ปุยจะเอากระรวย ก็แม่พระเยซูระนาออกเขียวยังให้มาเปียแม่เรียกผีระอายังให้ละพระเยซู ปอเหียวแม่มาติปุยเปียนายังไง พระเยซูระอายังโอ้เปียนเตียวยังไง ก็ปะต้องไปเองหูปิยูไปจวยละปะ กับเราพระเยซูระออกเขียว มันพอระเอง ไอ้งูปิยูพระเยซูละปุยต่อเหยื่อเนี่ยเตมาแม่ปูเมียวปูเจือเตมาแม่ปุยเมืองหยวงหายเถอะวัน มาแม่ปุยเหิงได้แมดมองอาโมได้อย่างหอแมดโยโมได้อย่างเงือดล้วนหนึ่ง
เนี่ยไม่ปะตะเลืองให้ ข้อที่หนึ่ง มาเลยพระเยซูพระเฮืออามาเป็นปีเฮาลัง ข้อที่สอง พีอุมาช่ออำอยู่มันวันละเปียเมหอ ข้อที่สาม เม็ดเปียเมปีเรียกผีเฮาหนึ่งเฮาละพระเยซู อามามันปีดอละพระเยซูหอ ข้อที่สี่ พระเยซูอามาให้ยังมันและพีปีเรียกหนึ่งเปียเมหอ โหยท่ออำกึดมันหนึ่ง ข้อที่ห้า ปีเลียงเลยจะอำอยู่อย่างมันเป็นโยปีกือเถอะ ข้อที่หก เม็ดเปียไม่ฮอหอยกลาพีปีเลียงตั้งเตะออกอ้ำอาอย่างมันละพระเยซูฮอ หอยห่อพระเยซูมามันละเปียไม่ฮอ
ยามายปะเพื่อเกือปะเลียกอภาวเอิงตะเลืองให้ ข้อที่หนึ่งอปุอุมาช่ออำครอบครองชีวิตปีอเมปีอากตะถามหอยังมัน ข้อที่สองอปุอุมาช่ออำแน่นพระเยซูมายังมันมาแม่อำอยู่เกาเตะยังมันละพระเยซู ข้อที่สามอยู่มันพระเยซูขอเกลือปีอเมหออากยวงติอุเกลือเอิงเห่าแม่ติ
ยะไม่ปะเพื่อญะสำเฮวเจ้าปัง ข้อที่หนึ่ง ตะเลืองให้อำเรียนประโยงมันกิวเมียพระเยซู ข้อที่สอง ปืนมาไกลไปเรียกพีหนึ่งเฮวละโกปะโกปะซัมยูปะยังมันหลัง ข้อที่สาม โกปะซัมฮูปะเหลืองลาวเนี่ยจุยพระจัวติยังมันอวน
เอเลียนประโยงมันอวน ข้อที่หนึ่ง พีมันยงพระเยซูคริสต์มากวนพระจัว มาแม่ไกริดอำนาจพระพีมันตั้งเอิกเอิง ข้อที่สอง พระเยซูกุดเกลือปุยเกริงปุยเอิงปูนพระอำนาจจะพีมานซาตานหอ ข้อที่สามพระจัว เนียนชีวิตจะปุยที่ปุยไก่งัวพระพิหายตั้งเอิกเอิง เปียไม้ปีเลียกผีห่อหนึ่ง ไก่งัวพระเล่หอ